อืมอืมอืมเอกสารดิ อืมอืมวู้ฮู้แข็งแรงแน่นอนอู้ อู้ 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 อู้เก่งมากเก่งมากแข็งแรงมากกล้ามมีกล้ามแน่กล้ามใหญ่ได้โชว์กล้ามสิ ได้โชว์กล้ามดิ โชว์กล้ามดิกล้ามใหญ่ไหม ให้โชว์กล้ามดิโอ้ ว้าว great big โอ้ว้าวว้าวโอ้โหโอ้โหกล้ามใหญ่อือ โอ้โหโอ้โหเอาอีกอืม โอ้โหโชว์กล้ามดิอืมไก่อะนะอืมระวังตกใส่ขาระวังตกใส่ขาแตกเลยนะนะ อืม
ติดมันแกติดมันเป็นชิคเก้นเลย
อืมชิคเก้นเลย